อ่ะ เอาไหมเนี่ยอ่ะ ไม่เอาเหรอ ไปมองอะไรกับพื้นน่ะ มานี่เอาเปล่า เอาเปล่า แม่ขว้างนะ แม่ขว้างนะอ่ะไปแล้วนะ จิ้ว โอ้แกวกแกวกแกวกหมาไม่สนใจ พาเพลินพาเพลิน สนใจกันหน่อย อยากอาบน้ำใช่ไหม อ่ะสนใจกันหน่อยอ่ะ ก็แค่นั้น เล่นกับแม่หน่อยก็แค่นั้นมาสวัสดีค่ะแค่อยากให้กระโดดคาบเท่านั้นแหละอ่ะ โอเคมันยากอะไรอีกทีนึงโอเค good girl อ่ะมาอีกทีนึงเก่งเก่ง แค่นั้นแหละ แค่มาอยากคือความต้องการของแม่คือให้กระโดดคาบลูกบอลจากมือแม่เท่านั้นเองเก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ อ้าว นั่งลงสิคะ อ่ะนี่รางวัลเนี่ยโอเค แค่นี้เองอยากให้มีส่วนร่วมอยากให้มีส่วนร่วม